ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ notebook นะครับ ที่ขาหักเนี่ยฮะนี่ขาหักนะฮะขาแตกเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย วันนี้เราจะมาซ่อมตัวขาแตกกันนะครับ นี่ขาหักนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่า เราจะแก้ไขยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องแกะทั้งหมดก่อนนะครับ แกะตรงนี้ก่อน นะครับว่า จุดนี้นะครับมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ขาตรงน็อตหลุดหรือหักไหมนะครับ ผม เราจะแก้ไขยังไง ไปดูกันเลยครับ ก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับลักษณะนะครับ พอแกะออกมานะครับ ก็มาดูที่ขานะครับ ที่ขาหักนะครับ เห็นไหมครับหลุดออกมาหมดเลยครับ ทั้งสามขาเนี่ยครับ มาดูขาที่ไม่หักนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ฝั่งขาที่หักนะฮะเห็นไหมหลุดออกมาหมดเลยนะครับ จากเบ้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ตรงนี้นะครับ ว่าจะเอาเบ้าตัวนี้ไว้ยังไงนะครับ ผม โอเค เรารู้สาเหตุแล้วครับ ต่อกันเลยครับ วันนี้ก็ ลงอีพ็อกซี่นะครับ แก้ไขดูนะครับ รอแห้งครับผม ครับหลังจากนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ครับ กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนทั้งสองข้างเลยนะครับ นะครับ จุดนี้ผมก็ใช้อีพ็อกซี่นะครับ ในการช่วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ ไว้ส่งลูกค้าเลยครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม